เคยรวย แต่รำคาญความรวย รวยแล้วสังคมมันแคบ นี่ปั๊มผมเงินเข้าธนาคารเนี่ยวันละ40-30 ล้าน แต่ไม่มีเพื่อน เบื่อ จนดีกว่า แฟนก็เคยมี เลิกกันแล้ว เมื่อก่อนนะครับแท็กซี่ ไปส่งทุกวันส่งที่แฟลตทุกวัน ในรถแท็กซี่นี่แหละ บอกรักเขาในรถแท็กซี่นี่แหละ เราอยู่ของเราอย่างนี้เพื่อนฝูงเยอะแยะ เนี่ยกินได้หมดนะเนี่ยในถังขยะเนี่ย คิดถึงที่ท่า เพื่อนไปไหนมันไม่มาช่วยงานกันยังไงนะไอ้ก๊อบไอ้ก๊อบ
มาเอ้ย
ไหนมาวะ
เอาไปหาของกินให้นี่ไงของโปรดเลยเว้ยไอ้เก่ง
นี่เอาอะไรมาวะ
อ้าวไก่ไง
ฮะ
นี่
อะไร
ของโปรดแกเอ้าตูดไก่ของโปรดแกเลยนี่หว่า
เอามาจากไหนวะ
ถังขยะไงเคยซื้อกินเหรอพวกเราอ่ะ
เฮ้ยทำไม
นี่เอาหนอนออกไปแล้วเนี่ย
เอาออกทำไมวะ
เฮ้ยนี่แกยังชอบกินหนอนเหมือนเดิมเหรอวะ
นั่นแหละมันมีจุลชีพเขาตบมากี่ล้าน
นี่ฉันลืมไปว่าแกชอบกินหนอน
เฮ้ยมันแต่งตัวอย่างงี้วะสงสัยพวกคนรวยเว้ย น่ารังเกียจออกไปเกะกะเหม็นสาบพวกคนรวย
ต้องเหม็นกลิ่นคนจนอย่างนี้ มันต้องฟันเหลืองแบบนี้ถึงจะคบพวกเราได้
พูดเล่นใช่ไหมเนี่ย
พูดจริง ถ้าอยากคบกับพวกพี่
ผมอยากเป็นคนจน
พี่เก่ง
ไม่ว่าไง
ขอขาดิ
อะไร
สกปรกได้อย่างนี้ไหม สกปรกได้อย่างนี้ไหมปกติลูกขนาดนี้
อ้าวแล้วไปไหนครึ่งเนี่ย
เอามีดโกนปาดออก แล้วมันก็ขึ้นมาใหม่
เนี่ย
ที่ป่าแล้วทิ้งไป
กิน ผัดชาด้วย
พี่เขาผัดชาตาตุ่มเหรอ ผมอยากเป็นคนจนบ้างครับพี่ครับ
เฮ้ยต้องทำตัวอย่างนี้
เนี่ยพวกพี่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยไอ้น้องเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีเนี่ยพักพวกมีแต่เพื่อนฝูงกันอีกยังอีกเยอะแยะเนี่ย
ยังมีอีกนะ
นี่ไปทำงานสิเดี๋ยวเลิกงานมาแตกพึบมาเนี่ย
เฮ้ย เพื่อนกันใช่ไหม
เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
เอาเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เออ
นี่ สายสิน เป็นเจ้าของสวนปาล์มอยู่ที่กระบี่
โอ้
มีเงินเข้าบริษัทปีละเป็นพันๆล้าน เลิก ยกกิจการให้เมียหมดเลย
ใช่
แล้วเมียก็
หนีไป
ไปกับใคร
จะพูดถึงมันเลย
นี่ ยอมมาอย่างนี้ดีกว่าสบายใจพวกเราพวกเยอะ
ใช่เขาเรียก ใช่
ไม่มีจะกินแล้วมันสบายใจ
ทำตัว ทำไมถึงอยากเป็นคนจนเพราะว่าอะไรครับ
ผมไม่อยากรวยฮะ มันทำตัวลำบาก
สังคมคนรวยเป็นไงครับ
ไม่มีใครคบครับ
และสังคมคนจน
เพื่อนเยอะ
อ๋อเมื่อก่อนใช้เงินวันเท่าไหร่ครับ
นี่
วันละ20 ล้าน
โอ้โห
เคยบอกว่าจะซื้อรถกี่คันนะครับ
2 คัน
รถอะไรบ้างครับ
รถปิกอัพคันหนึ่ง
ครับและอีกคันหนึ่ง
รถกระบะ ถามว่า
เอ้ามันไม่เหมือนกันเหรอครับ
มันไม่เหมือนสิครับคุณ
ก็รถปิกอัพแล้วก็กระบะมาก็เหมือนกันละคันคันเดียวกัน
รถปิกอัพมันต้องมีแคป
แล้วรถกระบะ
มันตอนเดียวยาวเลย
ครับ
เป็นลูกใครอีก
นี่
ลูกใครครับเนี่ย
อันนี้
นี่ลูกหม่ำจกมก
เอาลูกตลกดังเหรอ
ลูกตลกดัง
เฮ้ยพ่อเขารวยอะ
แต่สกปรกไง
คือลูกสกปรก
ลูกสกปรกพ่อสกปรกลูกอยากสกปรกตามพ่อ
อ้าวแล้วมางี้พ่อเขาไม่ว่า
พ่อเขานี่พ่อเขาไปหากินอีกที่หนึ่ง
อ้าวเหรอ
พ่อเขาเดินตามข้างถนน
อย่าไปพูดถึงพ่อเขาดีกว่า
พูดถึงดีกว่า
เดี๋ยวโดนถีบหน้าเชื่อสิ ไปพูดถึงพ่อเขา
เนี่ยพี่ผมอยากมีสังคมอย่างนี้มั่ง
เอ้ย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 ไม่ได้เป็นกันง่ายๆเอ้ยเอ้ย
ผมอยากมีสังคมอย่างนี้พี่
เฮ้ยเก่งถ้ามันอยากเป็นเนี่ยมันต้องทดลองมันต้องพิสูจน์มันหน่อยถ้าอยากเป็นอย่างพวกเราใช่ไหม
ครับผม
เฮ้ยงั้นมันต้องทำตัวสกปรกเลยทำตัวจนไปเลย
พี่กินในถังขยะเลยเหรอพี่
เนี่ยมันยังมีหนอนติดอยู่เลยเห็นไหมเนี่ย
เอาไงผมอยากเป็นคนจนพี่ทำไง
ทำพิสูจน์
ครับได้
เห็นหนอนไหมเนี่ยเห็นหนอนไหมเนี่ย เห็นหนอนไหม
โอ้ ครับ
กล้ากินไหม
ลองทดสอบถ้าอยากเป็นทดสอบเลย
มันต้องใจถึงเนี่ยลอง
ลองดู
ดิเฮ้ยเธออยู่ต้องทำได้ลองดูมันต้องพิสูจน์
เฮ้ย
กินได้พี่ผมกินได้
มันไม่กล้าก็ไม่ต้องไปบังคับหรอกเว้ยเฮ้ย
กินได้กินได้พี่กินได้
ได้นะ
ได้ ผมอยากเป็นคนจน เนี่ยพี่มันกินได้
กินได้
เนี่ย
แม่กินคนจนนี่ฉุน
คุณแม่พูดถูกแล้วครับผมคนจนครับ ตอนนี้ผมจนแล้วครับ
จนแล้วเหรอ
ครับผม
ก็ใส่หัวไม่พ้นดิ
เอ้า
ที่นี่มีแต่คนรวย
เอ้า ก็เมื่อก่อนคุณแม่ชอบไม่ใช่เหรอคนจนอ่ะแล้วนี่น้องบวบไปไหนน้องบวบ
บวบอะเขามีแฟนแล้วตอนนี้ฉันมีลูกเขยแล้วเดี๋ยวคุยกับลูกเขยฉันละกันนะ
อ้าว
แมนแมน
ยังไง
อะไรอ่ะ สวัสดีครับซอฟอ่ะ
ไอ้ตัวนี้กินสุกได้ไหมวะ ตัวเนี้ย
บวบ
เอาคุยพี่เร็ว
บวบสิน
แนน แนน ทำไมทำอย่างนี้
อะไรลูก
แนนบอกว่ารักบวบคนเดียวทำไมทำกับแม่อย่างนี้ ไม่เอานะคะแนน
บวบ
แม่มาหึงอะไรกันเนี่ย
ไม่ได้นะคะคุณแม่
บวบ
คุณแม่ใครอะคะ
บวบ
รีบมา เขารังแกเขา
อยากมีเรื่องเหรอ อยากมีเรื่องเหรอ มีรอยสักด้วยมีรอยสักนะ โอ้พระด้วย มีผ้าด้วย
แนนกลัวผ้าเหรอ
เรียบร้อย
ใจมาก
โอ้โห
พี่คงช่วยน้องได้เท่านี้
อุ้มกันต่อหน้าต่อตา
เดี๋ยวต่อไปคงเป็นหน้าที่ของน้องแล้ว
ครับ
ขอให้ความรักของน้องยังสมหวังเว้ย
ขอบคุณมากพี่
เพราะว่าน้องเป็นคนดีมีคุณธรรม
ครับ
รูปหล่อพ่อพระ50-50
อะไรเข้ามาเนี่ยรูปหล่อพ่อพระ
จัดการที่ลูกจัดการดิ
นี่เธอเป็นใครเนี่ยฮะ
วันไงแฟนเก่าเธอไง
ไอ้วันใช่ไหมเนี่ย ไม่ตายแล้วคุณแม่ ไอ้วันไง
โอ๊ยแหม
ที่มันเคยรวยอะแม่
พูดสนึกได้เลย
นี่แน่ไอ้วันทำไม
นี่
เมื่อก่อนก็ชอบคนรวยทีนี้มัน
เธอสกปรกอย่างนี้
เอาก็บอกแล้วไงพี่จะไปทำให้จนไงก็จนแล้วไง
เธอดูฉันสองคนแม่ลูกสิเดี๋ยวนี้ฉันเป็นยังไง
เอาแล้ว
แม่นึกถึงอดีตวันนั้นเลย
ไปทำไงรวยอะซื้อหวยถูกเหรอ
เผาบ้านดีกว่าแม่เหม็นสาบคน
ไม่ต้องหาเศษเงินเลย อย่าคิดว่าคนจนอย่างฉันจะเอาเงินแล้วฟาดหัวแล้วคิดว่าจะซื้อได้นะ
สกปรกมากเลย
ฮะ
พูดอะไรก็พูดได้คนรวยไม่ต้องอยู่กับคนรวยจริงไหมคุณแม่
ถูกแล้วค่ะ
เหลวไปหาคุณพ่อ
คุณผู้ชมครับ ช่วงนี้คงต้องปล่อยให้คนรวยเขาคุยกันตามประษาครับ
แหมเข้าขาเข้าแซกกันเลยนะรวยนะ ฮะ นั่นก็ไม่เคยมีศัตรูนะแหมเปิดใหม่ถ้าใหญ่โตเชีย
แม่มาถึงก็ถากถางผู้บริหารของเราเลยครับ
ยามเดิมรู้จักใส่สูทเดินกันให้ควักหมด
คนมันรวยนี่นะ
รถมี6-7 คันเคยขับทีเดียวหมดไหมเคยไหม ฮะ ทั้งคู่นะทั้งคู่เคยขับหมดไหม ไปไหนต้องใส่แว่นตลอดเดิน เมื่อก่อนเดินคนเดียวนะเดี๋ยวนี้อะไรบริการอะไรเต็มไปหมด
ทำไมแล้วจะมาพูดทำไมอ่ะ
ก็จะพูดยังไงก็ถือว่ารวยด้วยกันยังไงพูดให้รู้สึกไงฮะ
เอ้า
ยิ่งพูดเนี่ยคุณยิ่งจนเลยนะเนี่ยพูดตายแล้วได้กินเลย
ก็จนก็จนดีอยู่แล้วไงก็อยากจะพูดยังไง
พูดถึงบริการบริการก็มาครับ โดยเฉพาะหัวหน้าคนใส่แว่นนี่หน้าคุ้นๆไหมครับคุณผู้ชม
ถึงที่แล้วถึงที่แล้ว ครับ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 ถึงที่แล้ว
ดูมาดซะก่อน เดี๋ยวดูว่าเขาจะพิทักษ์นายอย่างไร
ฮะผมขอโทษผู้ร่วมรายการด้วยแล้วก็พี่ปัญญาแล้วก็คุณตั๊กปัญญาขออภัยด้วยนะครับ
ศัตรูใหม่อะเขาต้องแต่งขายาวมา ไอ้หักอะไอ้ดังหักอะมันนุ่งขาสั้นมา มันมาอัดรายการหรือมันมาหาปูหาปลา
ต้องครับผมต้องขอตัวท่านประธานไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนเลยครับ
แน่จริงปล่อยผมดิ
เอาเข้าไปข้างในเลยไปข้างในเลย กฎที่นี่เขาก็มีอยู่แล้ว
มีอะไร
ห้ามใส่รองเท้าแตะ ห้ามใส่กางเกงขาสั้น ห้ามโทรศัพท์ตรงโน้นห้ามนั่งราวบันไดห้ามเอาอาหารมากินข้างใน
โอ๊ยทำไมมันห้ามเยอะวะ
มึงทำไม่ได้หรือไงยังทำเลย แม่บ้านเนี่ยเขาเอาข้าวขึ้นมาข้างในมันไม่ได้เพราะเดี๋ยวมีตามมามันจะมีแบคทีเรียในสตูดิโอเราต้องทำให้คำว่ามหาชนได้เชื่อถือประกอบการมันจะได้ไปรุ่งโรจน์ ไอ้บ้า
พวกเวลาหิวข้าวอ่ะ
ก็ลงไปกินข้างล่างแต่เวลาเขาหิวข้าวมีคนเอามาให้ถึงห้อง มันไม่คนละอย่าง ผมจัดการเองคือเรื่องแบบนี้มันต้อง
ไม่เป็นไรเขาอาจจะไม่เข้าใจ
มันจะไม่เข้าใจครับผมครับผมไม่มีปัญหานะครับผมครับผมขออนุญาตขอลานะครับเดี๋ยวผมไปชี้แจงข้างในดีกว่าครับ
แล้วก็อธิบายเขาฟัง
คุณผู้ชมครับ
ผม
เอาละเรื่องยาวแน่นอนนะฮะเดี๋ยวไปเคลียร์ทีนะครับตรงนี้
ช่วงนี้คงต้องปล่อยให้คุณเท่งไปเคลียร์กับบอดี้การ์ดและพี่แว่นแดงด้านหลังสักครู่